เพื่อนๆพี่ๆที่แบบว่าเป็นทีมเต้นทีมเต้นที่แบบเออเรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมาเต้นมาสนุกด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
ใช่เพราะว่าในในโชว์ก็จะมีแบบเรียกว่าแบบ action กับทางทีมเต้นด้วยครับ
อืม จะมีอะไรพิเศษ
ครับ
เซอร์ไพรส์แฟนๆไหม
แน่นอนครับวันนี้เรามีเพลงพิเศษมาเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยใช่ซึ่งเป็นเพลงที่ เป็นบางเออเพลงหนึ่งจะเป็นเพลงที่ว่าเราเราแต่งจากเวอร์ชันจีนเป็นเวอร์ชันไทยแล้วเราเปิด เอ็ม วี ที่นี่เป็นที่แรกแล้วเรามีเพลงพิเศษอีกหนึ่งเพลงครับต้องรอติดตามเพลงอะไรอ่าที่เป็นเพลงใหม่ด้วยนะครับอันนี้ไม่เคยเล่นที่ไหนไม่เคยปล่อยที่ไหนไม่มีใครเคยได้ฟังที่นี่จะเป็นที่แรกที่ได้ฟังครับ
จากวันแรกที่เข้าวงการจนวันนี้ที่ได้มีโซโล่เดี่ยวของตัวเองรู้สึกไงบ้าง
ครับ ดีใจดีใจแหละครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับว่ามันเป็นความใฝ่ฝันเนาะของเด็กๆคนคนหนึ่งที่แบบว่าเออเราก็อยากที่จะแบบว่าเติบโตในวงการบันเทิงอยากทำงานในวงการบันเทิงให้คนมีความสุขหรือคนคนที่เรารักได้แบบได้ได้แบบได้รับผลงานที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งนี่ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ผมตั้งใจแล้วก็อยากให้หลายๆคนได้ได้แบบว่าเออได้ชมหรือได้ดูหรือมาสนุกกันอะไรเงี้ยครับ
อืม จะได้เห็นเซนใน
ครับ
อ่า part ของการเป็นนักร้องอีก ใช่ไหม
อาจจะได้เห็นเรื่อยๆครับในในใน way ของทางศิลปินที่แบบร้องเพลงก็อาจจะได้เห็นกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเห็นเออเป็นเพลงประกอบละครบ้างอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงเดี่ยวอาจจะเป็นเพลงเต้นเลยก็ว่าได้อะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีที่กำลังคุยๆและทำทำกันอยู่ใช่เพราะว่าจริงๆก็อยู่ใน part เบื้องหลังอะไรเงี้ยที่แบบเออแต่งแรปแต่งอะไรให้กับเออหลายๆคนอยู่แล้วใช่
อืม แสดงว่าจะได้เห็นเราใน part ของนักร้องแบบ full เลย
อาจอาจจะฟูขึ้นฟูขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็ตามประสบการณ์ครับถ้าประสบการณ์เราแบบแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเราก็อาจจะฟูขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
แล้วใน part ของการแสดงล่ะ
แน่นอนแน่นอนเรายังเต็มที่เหมือนเดิมครับแน่นอนว่างานการแสดงเป็นงานที่เรารักมากงานหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็อยากทำทั้งทุกงานให้เต็มที่แหละเพราะทุกครั้งที่อยู่บนเวทีผมก็สนุกไปกับมันหรือทุกครั้งที่เราอยู่หลังกล้องเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆกับทุกคนครับ
และในเรื่องของการแสดงจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่จากเซนต์อีกไหม
แน่นอนครับปีหน้าเรารับเป็นซีรีส์ที่แบบรีเมคเกาหลีเหมือนกันแต่เป็นเป็นแบบว่าในรูปแบบที่ต่างเลย
อ่า
ทุกคนจะไม่ได้เห็นบทบาทผมที่เคยเล่นมา
อืม
แบบล้างทิ้งในเรื่องราวเก่าๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรับปีใหม่ก่อนเลยนะครับผมในเดือนสามที่จะมีเป็นละครเรื่อง Red Fire Ghost เงี้ยครับผมก็เป็นเรื่องราวที่คนที่เห็นผีแล้วไม่สนใจโลกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็แปลกใหม่เลยหรือว่าในช่วงปลายปีอยู่ที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้ที่เป็นวอนเธอก็จะได้เห็นผมแบบว่าเป็นคนที่แบบลูกสอสอเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยเป็น bad boy สักทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นแบบที่เป็นมุมที่ต่างไปจากจะเห็นแบบว่าเออเป็นผู้ชายหวานๆเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปรับเปลี่ยนไปประมาณนั้นครับ
อย่างนี้เรารับกระแสเตรียมรับกระแสยังไงเพราะว่ามันเป็นบทที่แบบฉีกจากที่เป็นเซนต์ไปเลย
ส่วนตัวผมไม่ได้เตรียมรับกระแสอะไรเลยนะเพราะรู้สึกว่าทุกๆบทผมชอบอะไรที่แบบว่า ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างส่วนตัวที่เคยรับเล่นบทบาทในทุกบทบาทมาก็ ส่วนใหญ่จะบทบาทจะ character ก็คือไม่เหมือนกันสักเรื่องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอพอเป็นอันนี้เป็นเรื่องใหม่ๆที่แบบว่าอาจจะแบบว่าพลิกนิดนึงแต่เราก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราเออเราเราเราคุ้นชินกับการที่เปลี่ยน character เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามกันครับ
อืม โอเคอยากบอกอะไรถึงแฟนๆที่ยังคง support เรา
ครับผมก็จริงๆอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ให้การ support แล้วก็อยู่ข้างๆกันเสมอเลยครับผมผมก็จะพยายามผลิตงานดีๆอย่างงานเนี้ยเราก็ทำกันเต็มที่ครับผมอย่างคอนเสิร์ตวันนี้ก็จริงๆก็ เอออยากให้ทุกคนได้ดูอยากให้ทุกคนได้ดูใช่หรือใครที่ไม่ได้ดูก็อยากอยากให้ทุกคนได้ดูใน ดี วี ดี กันครับผมเพราะว่าทุกอย่างที่ทำมาทำด้วยความรักแล้วเราเต็มที่อยากให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดจริงๆก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
อืม อืมใช่ค่ะตอนนี้ก็คือเราได้เข้าชิงรางวัล Zoom Award
นะครับ Zoom Award ด้วย
คู่จีคู่ฟรีนวิปเปอร์ซูมกับ
อ่า
กับพี่ซีตอนนี้ก็คือแบบคะแนนกำลังนำเลยเราอยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้าง
ครับผม ครับ ไว้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่โหวตให้กับผมเองด้วยแล้วก็ทางพี่ซีด้วยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่โหวตให้ก็เดี๋ยวเราไปรุ้นกันว่าว่าเราจะรางวัลนี่จะจะแบบได้ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันแต่ก็ไม่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่ก็ตามผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนผมมาตลอดนะครับ
อืมฝาก ชวนแฟนๆมาร่วมโหวตเพราะว่าส่วนได้รายได้ส่วนหนึ่งอ่ะเราจะเอาไปทำบุญด้วย
ครับ อ่าครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมมาโหวตของทางทางตรงนี้ด้วยก็ขอให้ทุกคนมาแบบก็ว่ามามาโหวตกันแล้วก็อย่าลืมทำบุญกันใช่ไหมเรามาได้ทำบุญกันก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนมาโหวตกันแล้วมาทำบุญด้วยกันนะครับ ครับ